ไม่ว่าจะพยายามสื่อสารหรือปรับตัวแค่ไหน ความสัมพันธ์บางอย่างก็ยังทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนบางครั้งก็เหมือนกลายเป็นปมที่ยิ่งแก้ก็ยิ่งพันแน่นขึ้นทุกที หนังสือที่จะนำมาสรุปวันนี้นะคะ มีชื่อว่าทุกปัญหาชีวิตแก้ได้ด้วยกฎสามเหลี่ยมแห่งความสัมพันธ์ โดยมัตสึมุระ อาริ นักจิตวิทยาคลินิก จะพาเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎสามเหลี่ยม ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ กฎนี้จะช่วยให้เราเห็นชัดว่าใครกำลังเล่นบทไหนในความสัมพันธ์ และที่สำคัญมันจะบอกทางออกให้เราหลุดพ้นจากวงจรที่บั่นทอนใจได้อย่างไร สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Weekly Book หนังสือประจำสัปดาห์วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับเก่งอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เก่งหยิบหนังสือที่น่าสนใจมาอีกแล้วนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเขาเอาไปเชื่อมโยงว่ามันเป็นกฎสามเหลี่ยมที่ในทุกความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องมีตัวละครทั้งหมด 3 อย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันต่อนะคะ เรามารู้จักผู้เขียนกันก่อนดีกว่า ก็คือคุณมัตสึมุระอาริเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาเชิงบวกค่ะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยเติบโตในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว จบการศึกษาระดับม.ต้น แล้วก็สอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ จากนั้นเขาก็ทำงานเก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนนะคะ แล้วก็ได้ย้ายไปที่สหรัฐอเมริกาตามลำพัง เขาจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมเลยนะคะ แล้วก็ต่อปริญญาโทคณะจิตวิทยาคลินิก แล้วก็ปริญญาเอกเนี่ยคณะสาขาสาธารณสุข จะเห็นว่าเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ที่ ทั้งเติบโตจากแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำงานเก็บเงินส่งตัวเองเรียน แล้วก็เหมือนถ้าได้อ่านหนังสือจริงๆอ่ะ ก็จะพบว่าเขาเป็นมะเร็งที่เต้านมด้วย เรื่องราวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างวิกฤตเลย บางทีเขาก็จะมองว่าตัวเองอาจจะเป็นเหยื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนพอฟัง แต่ละบทบาทจะเข้าใจว่าตัวละครไหนกำลังอยู่ในบทบาทนี้ หรือว่า เหตุการณ์ไหนมันก่อให้เกิดอะไรทำนองเนี้ยค่ะ เขาได้นำเสนอสามเหลี่ยมความสัมพันธ์ที่ติดขัด หรือว่าตัวย่อก็คือ DDT ซึ่งย่อมาจาก The Dead Drama Triangle หรือสามเหลี่ยมดราม่าอันน่ากลัว ประกอบไปด้วยเหยื่อ ผู้ข่มเหง และผู้ช่วยเหลือ มาเริ่มกันที่ตัวละครเหยื่อนะคะ เหยื่อเนี่ยเป็นผู้ที่โชคร้ายที่สุดในสถานการณ์ค่ะ เขามักจะโทษทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่าเป็นความผิดของคนอื่น แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ต่อมาที่บทบาทของผู้ข่มเหงนะคะ เป็นบุคคลที่ต่อว่าหรือโจมตีคนอื่น รวมถึง ชอบควบคุมคน ซึ่งผู้ข่มเหงเนี่ยเขาก็อาจจะเคยเป็นเหยื่อมาก่อนก็ได้ แล้วก็ผู้ข่มเหงเขาอาจจะเป็นได้ทั้งตัวบุคคล เหตุการณ์ หรือว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ บทบาทสุดท้ายนะคะ ผู้ช่วยเหลือ เราฟังแล้วก็แบบ เฮ้ย มันอาจจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ผู้ช่วยเหลือเนี่ยเขาจะอยากเป็นฮีโร่ของเหยื่อเสมอ ชอบแก้ปัญหาแต่ไม่ให้ความสัมพันธ์กับตัวตนของเหยื่อจริงๆ เขาจะรู้สึกไม่มีคุณค่าค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นเขาจะต้องหาเหยื่อเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นผู้ช่วยเหลือ เรามาดูตัวอย่างความสัมพันธ์สามเหลี่ยมที่ติดขัดนะคะ ให้นึกถึงตัวละครจากการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนค่ะ อย่างโนบิตะเนี่ยมักจะถูกใจแอนรังแกถูกต้องไหม แล้วเราลองมาเทียบเกี่ยวกับสามเหลี่ยมความสัมพันธ์นี้นะคะ โนบิตะคือเหยื่อ ใจแอนเป็นผู้ข่มเหง โดราเอมอนเป็นผู้ช่วยเหลือ จะเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยโดราเอมอนจะช่วยโนบิตะตลอด แต่ปัญหาย่อมเกิดซ้ำๆ นั่นก็เพราะว่ามันยังไม่ได้แก้ไขที่ต้นตอ แล้วเราจะเปลี่ยนพลิกแพลงสามเหลี่ยมนี้ได้ยังไงคะ ก็หนังสือเล่มนี้เขามีวิธี โดยเปลี่ยนจาก DDT เมื่อกี้กลายเป็น TED ซึ่งย่อมาจาก The Empowerment Dynamic TED เนี่ยจะทำให้เกิดสามเหลี่ยมความสัมพันธ์แห่งความสุข ซึ่งประกอบไปด้วย Creator Challenger และ Coach Creator เนี่ยก็คือผู้สร้างเส้นทางของตัวเอง เปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นลงมือทำในสิ่งที่เลือกเองโดยไม่โทษคนอื่น Challenger หรือบุคคลที่เป็นแรงผลักดันของ Creator ซึ่ง Challenger เนี่ยก็จะคล้ายๆกับผู้ข่มเหงนะคะ เป็นได้ทั้งบุคคล สถานการณ์ หรือว่าสิ่งแวดล้อม และตัวละครสุดท้ายของ TED ก็คือโค้ชค่ะ จะเป็นผู้ที่สนับสนุนพัฒนาการของคนอื่น โดยยังสามารถเห็นคุณค่าของตนเอง ไม่ได้ช่วยเพราะว่าสงสารเหยื่อ แต่เชื่อมั่นในตัวของคนคนนั้นจริงๆ สำหรับวิธีแก้ไขนะคะ เก่งก็สรุปออกมาได้ทั้งหมด 11 ข้อด้วยกัน มาดูข้อแรกกันนะคะ ก็คือถ้าเราอยากมีความสุขเนี่ย ให้เรียนรู้จากคนที่มีความสุข แน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องตายตัวนะคะ คือเวลาเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรอะ เราก็ต้องไปถามคนที่เขามีสิ่งนั้นอยู่แล้ว แล้วพอเราไปเรียนเนี่ยมันจะง่ายมากๆ ข้อที่2ค่ะ ให้คิดว่าความสัมพันธ์คือทักษะ ดังนั้นมันสามารถฝึกฝนเรียนรู้ได้ ข้อที่3 ในกรณีที่คนเป็นเหยื่อนะคะ ให้เลิกคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อ เลิกโทษคนอื่น ให้ปรับความคิดให้อยู่ในแง่บวกให้ได้ ข้อที่4 ถ้าเจอปัญหาไม่ต้องคิดว่าทำไมถึงเกิดกับฉันล่ะ ทำไมนั่น ทำไมนี่ ให้เราเริ่มคิดว่าแล้วเราจะทำอย่างไร ข้อที่ 5 ค่ะ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีมากกว่าสิ่งที่เราขาด ข้อที่ 6 ยอมรับว่าตัวเองก็มีความสามารถไม่แพ้คนอื่น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นบทเป็นเหยื่อนะคะ ข้อที่ 7 ผู้ช่วยเหลือต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอ คือที่เก่งสรุปแบบนี้เพราะว่าเก่งมองว่าผู้ช่วยเหลือเนี่ยเขาจะเหมือนคล้ายๆเป็น perfectionist ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ ต้องช่วยคนนั้นต้องช่วยคนนี้ คนนี้ต้องทำแบบนี้สิ ดังนั้นให้เขามองว่าเฮ้ยแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ จะช่วยปรับเปลี่ยนความคิดของเขา ข้อที่ 8 ค่ะ อดีตไม่ได้เป็นตัวกำหนดอนาคต ปัจจุบันต่างหากที่เป็นตัวกำหนดอนาคต คือถ้าในหนังสือเนี่ยเขาจะมีเปรียบเทียบให้เห็นค่ะ ว่ามันจะมี2ความคิดเกี่ยวกับเวลา ในส่วนของความคิดแรกเนี่ยก็คือจะเป็นอดีตส่งผลถึงปัจจุบันแล้วก็ส่งผลถึงอนาคต มันเหมือนเป็นเส้นตรงที่เริ่มมาจากอดีต แต่ว่าความคิดที่ถูกต้องก็คือปัจจุบันเนี่ยแหละ มันเป็นตัวกำหนดอนาคต มันเหมือนเป็นทฤษฎีประตูอะค่ะ ถ้าใครเคยได้ยินก็คือเวลาปัจจุบันเนี่ยเราเลือกเส้นทางนี้ถูกต้องไหมคะ มันก็จะเปิดไปสู่ประตูบานนี้ ไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนอะ มันจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเสียดายที่เราไม่ได้เลือกสิ่งนั้น เพราะเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ดังนั้นสรุปนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นตัวกำหนดอนาคต มาต่อกันที่ข้อที่ 9 ค่ะ ให้มองภาพในอนาคต แล้วก็ลงมือทำ ก็คือข้อเนี้ยมันเหมือนเป็นการ manifest นั่นเอง ข้อที่ 10 ค่ะ ใช้คำว่าขอบคุณให้เกิดความเคยชิน จะมีนักพัฒนาตนเองหลายคนเนี่ยเขาจะเขียนคำว่าขอบคุณในเวลาตอนเช้า สักประมาณ 3 ข้อ หรือว่าขอบคุณตัวเองหน้ากระจก อันนี้เก่งคิดว่ามันทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็มันทำให้เรามั่นใจในตัวเองขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนการปรับความคิดตัวเองด้วย ถ้าใครที่ชอบมองโลกในแง่ร้าย อย่างเช่นคนเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะคิดว่ามะเร็งมัน แน่นอนมะเร็งมันเป็นตัวร้ายอยู่แล้ว แต่สมมติว่าพอเรารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งเนี่ย เราก็จะต้องหาอาจจะเป็นวิธีรักษา หรือว่าวิธีต่างๆนานาเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น แล้วถ้ามะเร็งมันหายไปเราก็จะปรับพฤติกรรมของตัวเราเนี่ยให้ดีสม่ำเสมอถูกต้องไหม แต่ถ้าสมมตินะ ร้ายแรงที่สุดคือเราเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เราก็อาจจะ เห็นว่าเฮ้ยชีวิตของเรามันมีความหมาย เราอาจจะได้ ทำสิ่งที่เราอยากทำได้เร็วมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์ EP ที่แล้วของเก่งนะคะ ก็ Last Conversation ที่เขียนโดยหมอแนทเนี่ย ก็จะเห็นว่ามะเร็งคือของขวัญค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ โค้ชเนี่ยจะต้องเป็นคนหาจุดแข็งและข้อดีของเหยื่อให้เจอ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ 11 ข้อที่เก่งสรุปได้ และในหนังสือเนี่ยเขาก็มีกรณีศึกษาทั้งหมด 4 เรื่องค่ะ มีทั้งเรื่องครอบครัว ปัญหาที่โรงเรียน ปัญหาที่ทำงาน อย่างเช่น ลูกไม่ฟังสิ่งที่พ่อแม่สอน สามีหรือภรรยาเนี่ยทำร้ายจิตใจ เพื่อนร่วมงานนินทา หัวหน้าจอมบงการ ลูกน้องที่หมดไฟ แล้วก็หลังจากที่บุคคลเหล่านี้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับสามเหลี่ยมความสัมพันธ์เนี่ย ก็ทำให้ชีวิตของพวกเขากลับมามีความสุขอีกครั้ง เก่งก็อยากให้ทุกคนลองไปหามาอ่านดูนะคะว่ามันแก้ได้อย่างไร สำหรับพอดแคสต์ EP นี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ให้ถูกใจกันไว้ หรือถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพิมพ์มาได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเรานะคะ เพื่อไม่ให้พลาดหนังสือประจำสัปดาห์ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ